นับตั้งแต่ราวพ.ศ. 2000 เป็นต้นมา ลักษณะการค้าโลกขยายตัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อพ่อค้าชาวยุโรปพากันเดินทางเข้ามาติดต่อกับบ้านเมืองแถบสุวรรณภูมิ ทั้งบริเวณหมู่เกาะและผืนแผ่นดินใหญ่ทำให้ปริมาณการค้ามีมากขึ้น ทั้งการค้าภายในกันเองและการค้าภายนอกกับยุโรป เมื่อการค้าทางทะเลสร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้กับบ้านเมือง และรัฐก็มีอำนาจเหนือเมืองท่าชายทะเล ย่อมกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างบ้านเมืองและรัฐ ด้วยเหตุและปัจจัยดังนี้เองทำให้พม่ายกทัพกำลังเข้ายึดครองล้านนาประเทศ ระหว่างล้านนาอยู่ในอำนาจการปกครองของพม่านานกว่า 200 ปี มีบางช่วงนั้นตกอยู่ในอำนาจอยุธยาในระยะสั้นๆ มีบางครั้งที่อยุธยายกทัพขึ้นมาที่เชียงใหม่ได้ เช่น สมัยสมเด็จพระนเรศวรและสมัยพระนารายณ์ และเชียงใหม่เป็นอิสระอยู่เป็นระยะระยะ เช่น พ.ศ. 2270 ถึง พ.ศ. 2306 เนื่องจากเป็นเวลาที่พม่าประสบปัญหาบ้านเมืองภายใน เมื่อพม่าสามารถขจัดความยากภายในได้เรียบร้อย ก็กลับมาปราบล้านนา ล้านนาเป็นเมืองขึ้นพม่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าภูเหลงนอง ในปีพ.ศ. 2101 จนถึงพ.ศ. 2317 ในสมัยพระเจ้าตากสิน ล้านนาจึงเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อไทย และร่วมกันขับไล่พม่าไปสำเร็จ อำนาจรัฐพม่าในล้านนาไม่มีความสม่ำเสมอ เพราะพม่าไม่สามารถยึดครองล้านนาอย่างเข้มแข็งตลอดเวลา ดังพบว่าผู้นำท้องถิ่นได้ต่อต้านพม่า และแยกเป็นนครรัฐอิสระอยู่หลายแห่ง และช่วงเวลานี้อยุธยาก็เข้ามามีบทบาทในเชียงใหม่ด้วย พม่าเองก็ยกทัพเข้ามาปราบปรามพร้อมกับปรับวิธีการปกครอง อย่างไรก็ตามช่วงประมาณ100 ปีแรกนี้ ล้านนามีฐานะเป็นมณฑลหนึ่งของอาณาจักรพม่า จากสภาพที่ล้านนาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาพม่าจึงกำหนดให้เป็นเขตที่มีการปกครองตนเองได้ในระดับหนึ่ง คือคงให้เจ้านายและขุนนางในล้านนามีส่วนร่วมในการปกครอง โดยอยู่ภายใต้การกำกับของกษัตริย์พม่า ลักษณะการปกครองของคนชาติพันธุ์ของพม่าใช้วิธีแบ่งเป็นเขตหรือมณฑลและเลือกชื่อตามชาติพันธุ์ พม่าจึงเรียกล้านนาว่ายวน ไทยใหญ่เรียกชาน ส่วนมอญนั้นเรียกตะเลง สมัยที่สองระหว่างพ.ศ. 2207 ถึง 2317 ประมาณ 110 ปีหลัง ฐานะของล้านนาเปลี่ยนไป โดยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของพม่าอย่างแท้จริง พม่าได้ส่งขุนนางจากราชสำนักการปกครองโดยตรง ขุนนางท้องถิ่นมีบทบาทน้อย และพม่าจัดเก็บผลประโยชน์จากล้านนาเพิ่มขึ้นจากเดิม นอกจากนั้นในช่วงนี้พม่าใช้วิธีแยกการปกครองเชียงแสนออกเป็นเขตสำคัญ และใช้เป็นฐานที่มั่นจนกระทั่งพม่าหมดอำนาจในล้านนา อย่างไรก็ตาม การต่อต้านพม่าและจัดตั้งนครอิสระดำเนินการตลอดมา ปัญหาการเมืองภายในพม่าทำให้พม่าต้องผ่อนปรนในล้านนาเป็นระยะ เมื่อพม่าจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วก็เข้าปราบปรามล้านนา โดยเชียงใหม่ถูกพม่าตีแตกครั้งใหญ่ในต้นพุทธศตวรรษที่ 24 ในพ.ศ. 2317 ถือเป็นปีสำคัญยิ่ง เพราะเป็นจุดเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ล้านนา ด้วยการตัดสินใจของพญาจ่าบ้านและพระเจ้ากาวิละ ที่หันไปสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าตากสิน ต่อมาพระเจ้าตากให้ยกไปตีพม่าที่เมืองเชียงใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้เพื่อไล่พม่าและให้ที่เมืองเชียงใหม่จะได้ไม่มีศึกพม่าอีกต่อไป